สวัสดีครับผมเบลหนึ่งเก้าแปดเจ็ดคนชอบรีวิวนะครับวันนี้จะพามาดูสีรถนะครับวันนี้จะพามาชม Yaris Cross สี Metal Stream นะครับ Metallic หรือสีบรอนเงินนะครับ บางคนก็เรียกบรอนเงินบางคนก็เรียก Metal Stream นะครับแต่ว่าสี ความจริงแล้วเนี่ยมันจะออกเข้มๆหน่อยไปดูใกล้ๆกันนะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับก็คือตัว Yaris Cross ใหม่นะครับตัว หนึ่งจุดห้า Hybrid คันนี้จะเป็นตัวรองท็อปสี Metal Stream Metallic นะครับก็จะออกสี บอลบอลเข้มๆหน่อยนะครับแต่ยังไม่ถึงเทานะมันก็ยังไม่ออกเทาดำนะครับเทาดำจะเป็นอีกสีหนึ่ง ตัวนี้นะครับ Metal Stream Metallic ตัว Metallic เนี่ยนะครับก็จะมีเป็นประกายเหมือนกันนะครับ ให้ดูใกล้ๆหน่อยนี่นะครับ Metal Stream Metallic มันจะมี ความเป็น Metallic นะครับเป็นเม็ดๆอยู่ข้างใน แบบนี้ ในส่วนของตัวพรีเมียมหรือรองท็อปเนี่ยก็สามารถสั่งหลังคาดำได้นะครับแต่คันนี้เขาเลือกที่จะให้เป็น สีเดียวกับตัวรถนะครับไม่ได้เป็น two-tone หลังคาดำลูกค้าจริงๆก็สามารถ สั่งเพิ่มได้นะครับสั่งเพิ่มได้ให้มันเป็นหลังคาดำ วันนี้ก็ให้ดูเป็นตัวสีโทนเดียวนะครับ ยังไม่ได้เป็นหลังคาดำ ในส่วนของภายในถ้าเป็นตัวรองท็อปหรือตัวพรีเมียมเนี่ยเขาจะเป็นภายในดำนะครับ เป็นภายในดำเบาะหนังแบบนี้ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ เหมือนกันนะครับเหมือนกับตัว Premium Luxury แล้วก็ กระจกไฟฟ้าอะไรเงี้ยมีมาให้นะครับแล้วก็ เรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ย Safety Sense มีมาให้ครบเหมือนกันนะครับ ทั้งพรีเมียมแล้วก็ Premium Luxury เลย หน้าจอนะครับมีเหมือนกันหน้าปุ่มหน้าปัดมีเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะยังไม่มีตัว Wireless Charger นะครับ Wireless Charger ของตัวท็อป จะมีแค่ตัวท็อปเท่านั้น เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีให้เหมือนกันครับ โดยถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับหรือรองท็อปเนี่ยเขาจะยังไม่มีกล้องรอบคันเหมือนตัวท็อปนะครับ จะมีแค่กล้องถอยหลังมาให้อย่างเดียวซึ่งถ้าเป็นตัว Premium Luxury หรือตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีกล้องถอยหลังแล้วก็กล้องรอบคันมาให้ด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะครับตัวพรีเมียมเนี่ยรุ่นรองท็อป ยังไม่ได้เป็นโช้คไฟฟ้านะ ยังเป็นโช้คอัพธรรมดาอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้า จะเป็นแบบนี้แต่ก็ไม่หนักมากนะทุกคน มือเดียวก็กดลงได้นะครับแบบนี้ มาดูในส่วนของล้อหน่อยครับ ล้อตัวพรีเมียมรองท็อปจะเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แต่ลายเดียวกัน ลายเดียวกับตัวท็อป Premium Luxury แต่เป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับ ผมว่าถ้าล้อขนาด สิบเจ็ด อ่ะ มันมันนิ่มกว่านะ คือเขาเรียกว่าอะไร แก้มยางเนี่ยครับ มันมีมันมีพื้นที่เยอะกว่านะครับ คือมันไม่ได้เป็นแก้มเตี้ยเหมือนเอ่อล้อ สิบแปด ถ้าล้อ สิบแปด เนี่ยแก้มจะเตี้ยกว่านี้นะครับ คือตอนนี้มันใช้ สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นตัวล้อ สิบแปด เนี่ย มันจะเป็น สองหนึ่งห้า ห้าสิบ คือแก้มจะเตี้ยกว่านี้หน่อยครับ เวลาพื้นที่ยืดหยุ่นของยางเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าครับ อ่า มาดูใกล้ๆอีกทีนะครับ สี Metal Stream Metallic นะครับ มาดูใกล้ๆอีกที สีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บรอนเงินเทาๆ แต่ก็ไม่เทาดำนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Yaris Cross สี Metal Stream Metallic นะครับ ใครต้องการจะดูสีไหนคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็วันหน้าเนี่ยจะพาไปดูรุ่นไหนอีกเนี่ย รอติดตามชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ